ชายแต่งงานกับสุมามานเราขออนุญาตเปลี่ยนตัวนักแสดงจากพระเอกบ้านสีชมพูคุณหนูรักแท้มาเป็นพระเอกทองหยอด ลูกนารายณ์เสียงปรบมือให้กับพระเอกรับเชิญในค่ำคืนวันนี้อีกหนึ่งท่านครับท่านผู้ชม
ทองหยอดคำนับ เปลี่ยนกับคุณหนู กลับ ท่านผู้ดู ใจดี
ว้าว
ชาววัดบัวขวัญ ให้ท่านสุขี มาพบ วันนี้พร้อมหน้า เป็นงานไหว้ครู รู้คุณค่า ลูกขอ บูชา เชิญชาย ไม่มีประมาท มาดังหมาย ช่วยงานพี่ชายไม่ช้า ไอ้เรสดชื่น ตื่นแต่เช้า เดี๋ยวคนรักเรา จะรอ รีบหวีหัว แต่งตัวให้รอ ไม่มัวรีร้องชลา ออกแอบฟังไว้ อย่าได้ วัน รีบไป แต่งงาน วิวาห์ ขอบคุณครับ สุขมาก
กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับมอบรางวัลน้ำใจให้กับพระเอก รับเชิญอีกหนึ่งท่านครับนี่คือพระเอกนิสัยดี ในวงการลิเกไทยอีกหนึ่งท่านครับพระเอก
มากนะครับขอร่ำรวย
เสียงดีมาตลอดทองหยอด ลูกนารายณ์ครับท่านผู้ชม
ขอบคุณมากนะครับ ตื่นเต้นแต่เช้า รีบไปหาสุมามานออฟแอฟ โหในโห
เอาละครับท่านผู้ชมและวันนี้เป็นวันสำคัญของเจ้าเจเรชายที่จะได้แต่งงานกับคนรักที่มีชื่อว่าสุมามาน
ไม่มีใคร ที่จะรักลูกสาวข้าจริง รู้มาตั้งแต่ แรกแล้วล่ะ ว่าไอ้เจเลชายทหารเลี้ยงม้าคนนี้ มันรักลูกสาวของข้าจริงยกให้มันไปเลย อ้าวโอ้ยลูกพ่อ
ธนา
อ้าว
ธนา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เล่ พ่ออยู่นี่
เอาพ่อ
โอ้โห นี่ตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกเลยเหรอ
ฉันจำไม่ถูกก็ทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะพ่อ
วันนี้แต่งตัวหล่อมากลูกเอ้ย
ฉันหล่อไหม
หล่อ พร้อมหรือยัง ที่จะ เข้าพิธีแต่งงานกับสุมามานอะไร
พ่อ เขาไม่เคยอ่ะ
อะไรไม่เคย
โอ้โห
สภาพอย่างมึงนี่นะเว้ย
สุมามานสวยขนาดนี้
เฮ้ยความรักนะอยู่ด้วยกันเนี่ยอะไรที่ไม่เคยเดี๋ยวมันก็เคย พร้อมหรือยังถ้าพร้อมนะเดี๋ยวพ่อจะไปเรียกสุมามานมา
เอาแบบนี้เดี๋ยว
เอายังไง วางหาอะไรวะ
ข้าดีใจก็ทำตัวไม่ถูกหรือข้าจะเข้าไปรอข้างใน
ไม่ลองอยู่นี่เลยเดี๋ยวพ่อไปตามเดี๋ยวรถนำสั่งตรงนี้แล้วก็ส่งตัวเข้าหอเลย
นะ อ๋อเหรอ นะ
ดีไหม
ให้สุมามาแต่งตัวสวยๆนะพ่อนะ
พ่อสั่งให้ตัดชุดเจ้าสาวสวยที่สุดนะรอพ่อแป๊บหนึ่ง สุมามาน
โอ้
สุมามานเอ้ยเจ้าบ่าวมาแล้วลูกสุมามาน
อะไร
สุมามาน
โอ้แต่งตัวแต่เช้า ง่วงก็ง่วงแล้วคนจะมีเมียอย่างเงี้ยละแม่ หล่อ
สงสารมึงจังเลย ไอเล่ ไอเล่ ไอเล่
ครับพ่อ
ลงมาหาพ่อสิ พ่อมีอะไรจะถามสักคำหนึ่งสมมุติว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้แต่งงานกับสุมามานคือมีเมียไม่ได้ เปลี่ยนไปมีผัวได้ไหมลูก
พ่อ
คือ
ข้ากำลังนั่งคิดอยู่ว่าข้าจะยอมท่าไหน
จะยอมอะไร
ก็แค่ให้ข้ามีผัวไม่ใช่เหรอ
โอ้โถเอ้ย สงสารเองจังเลยพ่อเข้าไปตามสุมามานในห้อง
สุมามานอยู่ข้างในใช่ไหมพ่อ
พ่อไม่เจอพ่อเจอแต่จดหมายฉบับนี้ ขอให้เจ้า อ่านจดหมายฉบับนี้ด้วยตัวของเจ้าเองเถิด
จะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะขอให้เจ้าอ่านเถอะ
เอางี้พ่อ เดี๋ยวข้านะอ่านให้แกฟังกันสองคนเลย
สงสารมึงจังเลยวะ สุมามานก็ไม่น่าทำอย่างนี้
วัดช่องสะเดา
เดี๋ยว
ทอดพระป่า
อันนี้มันเป็นจดหมายสมมุติ มันหากระดาษไม่ได้ลูก
ขอโทษขอโทษ <coughs>
มึงอ่านออกไหมเนี่ย
พ่อ
อะไร
ไอ้คำแรกมันเขียนว่าอะไร
โอ้โห มึงก็เรียนมามึงก็ค่อยๆสะกดคำแต่มึงก็อ่านออก
อ๋อ โอเค
เออ
ถึง
คุณพระช่วยในใจความจดหมายระบุว่าบัดนี้สุมามานหนีการแต่งงานของเจเรชายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
พ่อ
พ่อเสียใจด้วยนะลูก
ไม่
อะไร ตกลงมึงจะเอาไงกับกูเนี่ยกูเบาหวานแล้วเนี่ย
แกล้อเล่นข้าหรือเปล่า
ไม่ได้ล้อเล่นนี่เป็นลายมือของสุมามาจริงๆ
พ่อ แสดงว่าสุมามาน หนีข้าไปแล้วเหรอพ่อ
เขาหนีการแต่งงาน หนีเจ้าไปแล้ว พ่อเลี้ยงได้แต่ตัวพ่อเลี้ยงหัวใจมันไม่ได้ลูก
สุมามาน
พ่อขอโทษนะลูก นี่ เจเดชาย ตั้งสตินะ สุมามานเขาไม่ได้รักเจ้า แต่ พ่อรักเจ้านะพ่อสงสารเจ้า ฟังคำพ่อให้ดีนะ พ่อจะถือว่านับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป พ่อจะถือว่าสุมามานลูกสาวของพ่อนั้นเป็นเมียของเจ้าโดยชอบธรรมเจอที่ไหน เอาทำเมียได้เลยลูก นี่พ่อพูดจริงๆ
พ่อ
ทำไม ไม่พอใจอีกเลย
ข้าขอบคุณแก ถึงแม้ว่าสุมามานจะหนีไป แต่แกก็ยังรักษาคำมั่นสัญญา
กูเป็นคนดี
สุมามาน ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด ขอให้เธอจงรับรู้ไว้เถิด ว่าในใจของข้า จะเลชา จะมีแต่เจ้า สุมามาน เพียงผู้เดียวเท่านั้น ข้าขอบคุณพ่อ
ไม่เป็นไรลูก พ่อลูกเขย พ่อรักษาคำพูดเจอสุมามานที่ไหน ก็ถือว่าเป็นเมียของเจ้าถูกต้องตามกฎหมายนะลูก
นับตั้งแต่บัดนี้ ข้าจะถือว่าสุมามาน เป็นเมียของข้าจะเลชาอย่างถูกต้อง หากน้องเบี่ยงบาย ทำไมไม่บอก หรือ แกล้งมาหลอกพี่เล่น เจ้าทำให้อยากเลือดเย็น ต้องนั่งลำเค็ญ คลัง หากเจอคนงาม จะถามย่อ
ไอ้หนูเสียงดีจังลูกเอ้ย
ว่าหลอกพี่พอง เหลือยัง
มาไอ้หนู คืนเฝ้าชเวลองลูกไปกับพ่อ เจอที่ไหนเอาทำเมียได้เลยลูกนี่เป็นคำพูดของพ่อพ่อรักษาคำพูดไปเร็ว
พี่จะรอเธอทุกเวลา